เข้าสู่วันที่ 4 ของกิจกรรมดีๆ MTU Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ 2 นะครับ หลังจากที่น้องๆที่เข้าร่วมโครงการได้เดินทางมาอยู่ที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เข้าสู่วันที่ 4 แล้วล่ะครับแหมก็เรียกว่าน้องๆทุกคนก็ยังคึกคักมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ยิ่งวันนี้นะครับ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราเดินทางมาถึงกิเลเวเล่วันแรกนะครับ เรามาคลายกล้ามเนื้อ เรามาแนะนำทำความรู้จักพี่ๆทีมงานกัน ส่วนวันที่2นะครับ เราเช็คสมรรถภาพของร่างกายในช่วงเช้า ช่วงเย็นก็เรียนรู้ basic เบื้องต้นของการเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนวันที่3นะครับ นอกจากที่จะเรียนรู้เทคนิคของฟุตบอลเบื้องต้นแล้วนั้น น้องๆยังเซอร์ไพรส์นะครับ กับพี่ๆกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราที่เดินทางมาเซอร์ไพรส์ถึงกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเลย หลังจากนั้นในช่วงเย็นนะครับ ก็มาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเรา และนี่นะครับวันที่ 4 นะครับ หลังจากที่ฝึกซ้อมมาได้สักพักหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นบททดสอบจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ ทางสตาฟโค้ชทีมงาน Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเรา ก็ให้น้องๆแบ่งข้างกันลงทีมนะครับ เรียกว่าได้ fighting ได้ลงสนามจริง ๆ กันเลยนะครับนี่ฮะพื้นสนามที่น้องๆใช้แข่งขันกันอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นสนามที่พี่ๆขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับในหลายๆ รุ่นไม่ว่าจะเป็น 19 ปี 21 ปีซีเกมแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็มาใช้สถานที่แห่งนี้ในการเก็บตัวฝึกซ้อมมาแล้วทั้งนั้นแหละครับ เห็นน้องๆ มีความสุขแบบนี้ พี่ๆ สตาฟโค้ชทีมงาน Academy ในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ 2 ก็แฮปปี้กันทั่วหน้าละครับ วันพรุ่งนี้นะครับ น้องๆ จะเดินทางจากกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่เข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ จะมีการรับไปรษณียบัตร จบหลักสูตรครั้งที่ 2 นะครับ กับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน หลังจากนั้นน้องๆ ก็จะได้ทัวร์ SCG Stadium กันละครับแหมก็ถือว่าจบคอร์ส MTUTD Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ 2 อย่างสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวภาพบรรยากาศวันพรุ่งนี้เมืองทองทีวีของเราก็จะตามเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ